สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะไปช่วยเจ้าของนะครับ ควบคุมน้องหมานะครับ วันนี้โจทย์เป็นสุนัขพันธุ์พุดเดิ้ลครับ พุดเดิ้ลวันนี้เราจะเข้าเมืองกันนะครับ ไปอยู่แถวทองหล่อครับ ว่าแล้วเราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ ไป
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
แต่มันดุจริงผมก็เลยต้องใช้
ใช้เลยค่ะไม่ว่าอะไรค่ะ
เพราะว่าอย่างเงี้ยมันจะเหมือนกับดิวด้วยร่างกายครับ คือบี้เขารู้สึกว่าไม่มีใครกลัวเขานะ อันเนี้ยเหมือนอารมณ์อะไรรู้ไหมพวกคลิปเกาหลีพวกอะไรอย่างเงี้ย นึก feel ออกไหมผมไม่อยากใช้เลยนะจริงๆคืออย่างที่บอกคือมาตรฐานผมอะถ้าไม่จำเป็นอะผมจะเริ่มจากเบาไปหนักแต่เนี้ยคือเขาหนักมาเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้เขาอยู่งั้นนะเนี่ยตื่นเต้นจนลืมหายใจเนี่ยหายใจไม่ทันคราวนี้เราจะ
เอาออก
proactive proactive คืออะไรถ้าเขาไม่ force มาผมไม่ force กลับคราวนี้ชมคนเดียวนะตอนเขาหยุดกับผมเนี่ยชมไม่ชมหน่อยเลนนี่เก่งมากแค่นี้ทีเดียวทีเดียวขอเป็น symbol ผม
เรนนี่เก่งมาก
แค่นี้พอก่อนพอก่อนเพราะว่าดูสังเกตหูนะหูลู่คือผ่อนคลายผ่อนคลายอะไรในเมื่อฟัดกับผมมาเพราะว่าผมเขารู้สึกว่าทุกทีเนี่ยทำอย่างเงี้ยผมเดาว่าแม่บ้านอ่ะอาจจะแบบกลัวหรือเราจะอาจจะฉีกตัวออกผมไม่รู้ว่าเลนนี่เห็นภาพอะไรนะ
ใช่ค่ะแม่บ้านเขาจะหลบ
นั่งหมอบรถ defense นะตาม concept แต่คราวนี้เขามีการจ้องแล้วเขาก็ยังพยายามเห็น picture เราเข้าใจ concept ก่อนว่าสุนัขเนี่ยเขาจะมองเป็นภาพสมมติอยู่ห้องเนี่ยเขาจะมีภาพหนึ่งอยู่ไปหาผมเมื่อปีที่แล้วก็จะมีภาพหนึ่งเนี่ยสิ่งที่เราทำคือให้เขาเห็นภาพก่อนว่าอยู่ตรงเนี้ยไม่มีใครกลัวแกจะสังเกตว่าเขาชาร์จผมแค่2นาทีแรก3นาทีแรกถูกไหม
ใช่
แล้วตอนนี้ผมบล็อกบล็อกปุ๊บแล้วผมไม่ move แล้วผมก็ไม่ force เขานะคือเหมือนให้เขารู้กติกาว่าต่างคนต่างอยู่
อืม
ถ้าคนต่างอยู่ก็จะไม่มีการงี่เง่าใส่กันถ้าเขาไม่งี่เง่ากับผมผมก็จะไม่ทำอะไรผมจะให้เขารู้สึกว่าคนแปลกหน้าจริงๆปลอดภัยนะแต่ถ้าเราจะ force เพื่อเอาภาพผมจะ force จนมันหนีซึ่งอย่างนั้นอ่ะกลายเป็นหมาจิตตกใช่ใช่ใช่บล็อกให้จนมุมอะครับแต่ถ้าเป็นรายการทีวีอ่ะมันจะบล็อกจนแบบหมาหงอเพื่อให้รู้สึกว่าโอ้โหประสิทธิภาพ 100% แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะในระยะยาวครับน้องหมาจะกลัวคนแปลกหน้าคือคำว่ากลัวคือไม่ไว้ใจแล้วก็คราวนี้คนแปลกหน้าจะเริ่มต้นกับเขายากขึ้นครับใช่มันจะกลายเป็นเข็ดไปเลยมันกลายเป็นว่าเป็นหมาเรียบร้อยนะแต่มันกลายเป็นเข็ดหลาบไปเก่งมากเลยนี่เรียกชื่อไม่ได้นะเรียกชื่อเหมือนผมแบบรู้จักชื่อได้ไงเอาอีกรอบเอาอีกรอบ ไอ้อย่างเงี้ยเขาอารมณ์เหมือนกับว่าเขารู้สึกไปเองว่าเขาเก่งมากแล้วแบบเหมือนกับผมรู้ทรายได้ไงคำว่าทรายคือชื่อของฉันอะสัญลักษณ์ word ของฉันแกรู้ได้ยังไง จะสังเกตว่าผมเรียกชื่อปุ๊บจ้องเลยใช่ไหมดุขึ้นมาทันทีอันเนี้ยเหมือนเคสบางแก้วที่เขาบอกว่าเวลาไปเที่ยวบ้านเพื่อนอะแล้วถ้าใครเรียกชื่อหมาดุก่อนคนนั้นซวยมันล็อกเป้าอย่างนี้เลยนี่คืออารมณ์นี้เลยอะแต่คราวนี้คนที่จะต้องทำให้ได้ดีสุดนะครับคือคุณเจ้าของเพราะว่าอย่างที่บอกคือ word คนแปลกหน้าอย่างผมเนี่ยมันกลายเป็นการท้าทายสมมุติว่าคนที่จะทำให้เขาอะเข้าใจไวสุดอะคือคุณต้องเป็นคนเดี๋ยวผมจะให้สัญญาณไงสมมติผมบอกพูดคำว่าชมคุณก็ชมเขาเรียกชื่อแล้วก็ชมถึงสูงนะ
ใช่
ขอเป็น high voice นะลองชมทีนึง
เลนนี่เก่งมาก
ดีครับถ้าเรียกชื่อเรนนี่แล้วเขาหันกลับไปมองคุณแสดงว่า response หรือการตอบสนองตรงกันผมสนใจเรื่องจังหวะด้วยนะแล้วก็เห็นรูหูนะหูลู่ เห็นไหมเห็นหูลู่แต่ถ้าลู่แล้วกระดิกลู่แล้วกระดิกแสดงว่าอยู่ใน moment ที่ไม่เสถียรนะครับก็คืออาการเครียดนั่งหมอบด้วย defense นะแต่ตอนนี้เฝ้าแต่หูดูหูดูหูนะ
Defense Defense อืม
ตอนที่เห่าผมตอนแรกที่เราผมไม่ได้ถ่ายบันทึกภาพอะหูตั้งสามเหลี่ยมถูกไหม
ค่ะ
อืมเลนนี่เก่งมาก
ถูกครับคือเราอะต้องช่วยเขาช่วยเขายังไงก็คือถ้าเขาทำดีอะเราต้องช่วยเขาบอกเขาว่าเฮ้ยแบบเนี้ยถูกต้องอารมณ์เหมือนกับว่าเขาลอยคออยู่ทะเลอะแล้วเหมือนกับว่าเฮ้ยฉันมาถูกทางไหมไอ้อย่างเงี้ยห้ามชมอย่างเงี้ยถ้าหูอย่างเงี้ยชมได้ชม
เลนนี่เก่งมาก
เวลาชมให้ดูหูด้วยครับถ้าหูสามเหลี่ยมอย่าชมมันไม่เข้าสมองไม่สมองคือจังหวะเขาไม่ได้เปิดไว้ให้ถ้าชมก็คือชมตอนที่เขาหูลู่ลู่ก็คือลู่อย่างเงี้ยครับไม่ใช่กระดิกไปกระดิกมานะอย่างเงี้ยชม
ค่ะ
เลนนี่เก่งมาก
ใช่เขาก็เริ่มจำเป็นภาพกันว่าเอ้ยผมยืนอยู่ในห้องในอาณาเขตที่อยู่กับพ่อแม่แค่นั้นน่ะทำไมพ่อชมเขาก็จะไปเริ่มคิดให้มากขึ้นว่าอ๋อการอยู่เฉยๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาวิ่งไล่กัดผมตะแกะและเราช่วยห้าม
อืม
นี่ มีเรียกชื่อแล้วมี action
เขาอาจจะเข้าใจผิดว่าไป
เขาจะเข้าใจว่าเราช่วย
นึกว่ายิ่ง
ยุยง
เสริม
อยากให้ทำ
ใช่ที่บอกคือเวลาที่เรามาอยู่ที่บ้านครับเราสนใจเฉพาะ good attention การกระทำที่ดีเท่านั้นถึงจะได้ความสนใจจากเราอันนี้ผมลองเฉยๆนะผมลอง move เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับอาจ
ได้ค่ะ
ตามสบาย
จะไม่เดี๋ยวธรรมดาเลนนี่เขาปล่อยเราปล่อยยังไง
เอาเลยค่ะ
ทั่วห้องเลย
ปล่อยหมดเลย
โอเคถ้าอย่างนั้นแสดงว่าทุกอาณาเขตเป็นของเขาถูกไหมผมจะลองขออนุญาตลองเช็คแต่ละจุดนะครับแค่เดินไปดูว่าเรนนี่เข้ามาดุผมไหม
ใช่ค่ะ ได้ ได้ค่ะ
ผมจะลองบุกเขาดูนะ
ค่ะ
นี่นี่ อันนี้ อย่างเงี้ยต้อง force แต่ว่าเวลา force
เสียคนละ
แต่เขาไม่ค่อยอยากทำนะเพราะว่ากลายเป็นว่า แต่ตอนนี้จำเป็นต้องทำเพราะว่ามันเป็นจุดดีลกันก่อน ให้มันรู้สึกว่าทำแบบนี้ไม่มีใครกลัวนะ
มันดุ
มันดุจริงอันนี้ดุจริงแต่ดุด้วยความคลาดเคลื่อนเข้าใจผิด คือบี้อาณาเขตกลับครับ
มาเร็วมาเร็ว
ปล่อยเขาลองของไปครับเพราะถ้าเขาตกผลึกเองไม่ได้อ่ะอันเนี้ยมันจะไปไม่ถูกทาง
ได้เอาเลยค่ะเพราะว่าหนูว่าเขาหัวช้านิดนึง ร้านหนึ่ง
เลนนี่นั่ง นั่ง นั่งเก่งมาก อันนี้นะเราจะแบ่งเป็นอย่างนี้นะ behave ไม่ดีแต่ช่อง skill ดีคือสั่งนั่งแล้วมันก็นั่งอ่ะแม้กระทั่งสู้กันตะกี้ยังนั่งอ่ะ
ใช่มันตลกอะคุณเอกมันเป็นไรวะ
คือเราจะแบ่งอย่างนี้ไงคือ
คนอื่นสั่งได้เออ
behave ส่วน behave ส่วนช่อง skill ส่วนช่อง skill นั่งเก่งมากเครียด เกาตัวถ้าเขาจ้องผมแล้วไม่หันไปเช็คคุณเลยอันเนี้ยผมจะถึงว่า missing link ก็คือมันไม่มีจุดที่แบบให้เชื่อมไอ้อย่างเงี้ยเราก็จะใช้อีกกระบวนการหนึ่งแต่ถ้าเขาหยุดหูลู่แล้วก็หันไปเช็คคุณเป็นจังหวะจังหวะว่าคุณจะช่วยมันไหม
อย่างนี้ต้องทำยังไงอะคะ
หรือมันทำอะไร ไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไปทำอะไรเขาเหมือนเขาไปเรียกคุณมาว่าเฮ้ยไม่มาช่วยฉันเหรอไปเรียก ฉันไล่หวดอยู่คนเดียวแกไม่ช่วยฉันหวดเหรออะไรอย่างเงี้ย คือภาษาหมามันก็จะแค่นี้ครับมันเป็นสัตว์ฝูงมันนี่คือมันเหมือนกับว่าถ้ามันมีโอกาสลุมมันก็ลุมอ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณวางขนมให้ผมหน่อย อันเนี้ยพอแม่มาปุ๊บมันเข้าใจว่าช่วยลุมไง แต่สังเกตนะผมจะไม่ฉกเพราะถ้าฉกปุ๊บมันจะกลัวมือ ครับได้ครับขอบคุณครับ
คุณค่ะ
เห็นไหมเห่าเราสังเกตนะเขาจะหันหาคุณเช็ค เนี่ยเห่าผมทีนึงหันเช็คคุณเห็นไหมเช็คไปเรื่อยๆใช่ครับปล่อยให้ผมดีลกับสถานการณ์ไปครับแต่ว่ายืนดูได้
เราต้องทำมันไม่สนใจป่ะ
ได้ได้ได้
ยืนดูได้ยืนอะไรได้แต่ว่าอย่าส่งซิกหมายถึงว่าอย่าแบบทักทายมันหรืออะไรเงี้ย
ได้
เหนื่อยนะเขาเครียดนะเหมือนเขาทำตัวไม่ถูกว่าตกลงชีวิตฉันต้องทำอะไรอันนี้คือหนมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะได้ค่ะ
เขาชื่ออะไรนะเรนนี่นั่ง เรนนี่มา อันเนี้ยเป็นอารมณ์เครียดที่ยังสามารถกินขนมกับผมที่ทะเลาะกันได้ เอาสิเอาสิคราวเนี้ยเขาไม่ถูกกับทุกคนไหมครับเพราะผู้หญิงเงี้ยหรอแต่งหน้าผมยาวเงี้ยหรอไปถึงถ้าใส่หน้ากากเงี้ยเหรอครับ
ใช่ก็จะ อย่าง สมมติว่าผมไปเติมน้ำมันอย่างเงี้ยนะอยู่ในรถนะถ้าเป็นรปภเป็นคนมาเติมน้ำมันอย่างเงี้ยจะ
นั่งเล่าต่อมาเลยเล่ามาเลย
ประมาณเนี้ยฮะแต่ว่าบางคนก็จะไม่เป็นเดี๋ยว
ไม่
เก่งมาก
นี้เป็นเยอะขึ้น นี้เป็นเยอะขึ้น
เห็นไหมเนี่ยนี่
ตาไม่ดี
เห็นไหมเนี่ยตาดีไหมเนอะ
เออเดี๋ยว
แต่คราวนี้คนที่จะช่วยได้ดีสุดครับคือตัวเรากับสิ่งแวดล้อมใหม่อย่างเช่นถ้าสมมติไปข้างนอกครับถ้าเขาเผอิญไม่เห่าเนี่ยให้ชมเรนนี่ก่อนชมลอยๆไปเลยโดยที่ไม่ต้องให้เขาทำอะไรแรกแค่รู้สึกว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเคยเห่า
เออเวลามันอั้นเนาะ
แล้วมันไม่เห่าอ่ะชิงมันก่อนชิงบอกมันก่อนว่าทำถูกทำดี
ผมพยายามทำ
นั่ง นั่งครับ เก่งมากลูก
แล้วบางทีแบบสมมติคุณป้านัด
นั่ง
เอาไปอุ้มตอนแรกไม่เป็น
ตกโทษดีลูกนี่
เขาจะชอบพวกผู้ใหญ่ผู้หญิงหอมๆใช่ไหมฮะคุณป้านะ
เหมือนกับว่าพอปล่อยแล้วก็คือกลับมาเหมือนกับแว้งเลย
เลย อ่า
ใช่ค่ะเห่า
อันนี้
อันนี้คุณต้องรื้อฟื้นใหม่เลยอ่ะคือถ้าเป็นไปได้อ่ะอาจจะต้องพยายามแบบอันนี้ไปห้างบ่อยไหมแต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับไปห้าง
ไม่มีก็จะ อ๋อบางคนด้วยเออ
บางคนแล้วก็
พวกเราก็ไม่รู้เหมือนกันครูเอกเลยแบบตอนเนี้ย
โหเพลิน
งงกับมันมันเป็นมากขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเพิ่งทำหมันไปอาทิตย์กว่า ช่วยไหมฮะ
ทำต้องรอ3 เดือนครับถึงฮอร์โมนดักดอกกับ
อืมคุยกับสาม
มา
หมอก็บอก
เก่งมาก
ว่ามันต้องค่อยๆสอน
มาเดี๋ยวนี้มา เก่งมากลูก
แต่มาบอกเลยได้ขนม
เออดีแล้วดีแล้ว
เดี๋ยวนี้มา เก่งมากลูกตามมาลูกมา เก่งมากครับ เดี๋ยวนี้มา เก่งมากครับมาเนี่ยเราตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่ เก่งมากครับ เดี๋ยวนี้มา เก่งมากลูก แม่บ้านเคยให้ขนมอย่างนี้ได้ไหมครับ
ยังไม่เคยให้เขาให้เพราะมาคือ
ไม่เคยได้
สุนัขเนี่ยเขาจะมองเห็นสีน้ำเงินหรือฟ้าหรือเหลืองชัดที่สุดคราวนี้ถ้านึกว่าเขาเห็นชัดมากแล้วเขากลัวหมาตกใจคือเขาตกใจอ่ะมันจะมีภาพจำว่าคนที่ใส่ชุดอย่างเงี้ยสีโทนเนี้ยเป็นคนไม่ดี
เก่งมาก
ใช่ใช่ครับ
แล้วผมก็จะ
สำหรับสุนัขอะมันก็คือมองเป็นสีซีเปียแหละบางคนก็บอกขาวดำแต่ในความรู้สึกผมอะการศึกษามาเยอะๆเขาน่าจะเป็นสีโทนซีเปียพอเขาเนี้ยซีเปียเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณเจ้าของใส่สีเข้มบ่อยอันนี้ก็มีผลนะสมมติเขาใส่เข้มบ่อยแสดงว่าคนเนี้ยต้องแข็งแรงเพราะฉะนั้นคือถ้าฉันเห็นใครบุคลิกที่ใส่โทนสีเข้มฉันต้องฟาดฟันไว้ก่อนก็เป็นไปได้
เป็นไปได้นะ
ตัวนี้หรอผมว่าตัวนี้ฉลาด
โอ้เหรอฮะ
ใช่ถ้ามันไม่ฉลาดครับมันจะต้องแบบไม่สนใจโลกโอเคลองนะลองเรียกชื่อเขาไปหาหน่อยครับ
เลนี่ มานี่
เสียงสูงมา
เลนี่
มานี่มามานี่
ไปถึง เอาให้ไปถึงเพราะตอนนี้เขาเฝ้าผมสนใจผมใช่ไหมลองดูว่าคุณทำได้ไหมเอาให้สนุกกว่านี้สนุกกว่านี้ลองดูว่าให้ทำยังไงก็ได้ให้เขาสนใจคุณมากกว่าสิ่งแวดล้อมคือผมทุกเรียกชมแล้วจับตัวเลยโอเคทำเอาก่อนเอาเลนนี่กลับ
เลนี่
ไม่ได้ละ เขียนละเขียนอีกอะ
โหมันได้พลังเลยนะ
มันเหมือนมันได้พวกไงครับมันเป็นสัตว์ฝูงไงเหมือนกันตะเกียก็ยังดีกันอยู่ถูกไหม อันนี้อารมณ์เคยตัว
เป็น
อันนี้เคยตัว ไม่
ผมใช้คำว่าไม่ใช่มันจะกลัวเสียง
เก่งมาก นั่งนั่ง เก่งมากนั่ง ไม่นั่งเก่งมากมอบเร็วมอบลงมานี่ลังเลมอบไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมอยากแค่อยากเช็คเฉยๆเนี่ยความใจเขาคาดเคลื่อนหาคุณเจ้าของทีนึงก็วิ่งมาทีนึงแต่นี่มันเฝ้านะเดี๋ยวคราวนี้นะลองอีกทีนะเรียกเสร็จปุ๊บเนี่ยเอานี้เขาเบรกไปก่อนเดี๋ยวเราจะลองปล่อยกันมาใหม่เรียกเขาไปหาเลยครับ
เลนี่มานี่
อุ้มเลยอุ้มแล้วค่อยชม อย่ามาอีกเห็นไหม ไม่นั่ง เดี๋ยวลองเรียกแล้วก็อุ้มเบรกเขาเบรกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราลองกันใหม่
เลนี่มันสนใจทางครูเอกมากกว่าตอนนี้
ใช่
เดี๋ยวไปเอาบอล
เลนี่
ได้หมดครับลองยังไงก็ได้ให้เขาไปก่อนครับเดี๋ยวแบ่ง section ครับเดี๋ยวลองมาอุ้มไปเลยก็ได้ครับเดี๋ยวจะได้แบ่ง
เลนี่มานี่มา เลนี่มานี่มา
section เขาจะได้รู้ว่าเมื่อกี้เขาวางมวยผมหนึ่งยกหนึ่งยกแล้วเขาได้อะไรเสียอะไรเอาไว้ในคอกเลยครับ มีอาการดุไม่จริงต้องเรียกว่าดุไม่จริงแต่ภาพแบบผมว่าน่าคาดเคลื่อนแต่เราต้องหาก่อนว่ามันคาดเคลื่อนแบบไหนเพราะว่าถ้าสมมติว่าเขาดุจริงเนี่ยต่อให้ผมเอา GoPro เอา action ยื่นมันก็ต้องพยายามแต่มันกลับไม่รู้จักไอเนี่ย มันก็เลยดูงงๆแล้วก็พอคุณเจ้าของเรียกแล้วไปแตะตัวทีนึงเนี่ยเหมือนเขาเข้าใจไปเองว่าเราชื่นชมกัน
อืม
หมายถึงว่าชื่นชมมันที่พฤติกรรม
บางทีผมแค่เหมือนรูปหลังเฉยๆอะเอามาเลย
แล้วเหมือนมีพลังมีองค์ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเวลาเขาก่อเรื่องประมาณนี้ครับคือทำให้เราเขินหรือขายหน้าหรือว่าอะไรบางอย่างอ่ะ
เออ
อ๋อใช่ใช่
เราอาจจะเรียกชื่อดุ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ผมเดาเฉยๆนะแต่ผมพยายามปฏิปต่อว่าเลนนี่เขาเห็นภาพอะไรเวลาที่เราดุคราวนี้คุณเจ้าของอาจจะต้องช่วยให้ข้อมูลผมเอาเท่าที่นึกออกแล้วก็พูดตรงๆนะเราจะได้
อืมอืม
พูดตรงๆค่ะ
แก้ไขถูกจุด
อ่าอ่า
เนาะเราจะเป็น action ไหนอะหมายถึงว่า
เขาจะว่าไม่แล้วเขาก็จะลุงขึ้นแล้วเขาบางทีเอามาชนหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็บอกไม่ไม่
เหมือนจ้องถูกไหม
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนดุกัน
ดู
ใช่
แล้วมันหยุดไหมหรือมันหลบตามไหมหรือมันจ้องอยู่
หลบตาบางทีก็มองแล้วก็แบบเออแล้วก็ยอม
เรา พอระวังอีกเนี่ย
ยอมแป๊บเดียวค่ะ
ยอมแป๊บเดียววางแล้วก็เดินไปต่อ
วางก็ซัดเหมือนกับที่ผมโดนอย่างงี้ป่ะ
เออแต่ถ้าเรื่อง
ดิ้นแบบตอนที่
เนี่
แบบเมื่อกี้
จะอุ้มเข้าตะกี้
ยนี่ยังดิ้นอยู่เลยค่ะ
คล้ายๆแบบเมื่อกี้
คือหลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยรู้ว่าอะไรว่าเพิ่มไม่ว่าจะเป็นซื้อหมาตัวใหม่
เออ
หรือบางบ้านเนี่ยปลาไม้ย้ายมาอยู่ด้วยก็เป็นนะ
อืม
เพราะฝูงมันขยับแต่อย่างเงี้ยถ้ามุดเราได้ยินนะว่าเขาข่วนกันอยู่วันสองวันถูกไหมครับไม่ใช่วันสองวัน อยู่ประมาณ 3-4 นาทีแล้วมันหยุดข่วนอ่ะแสดงว่าจริงๆไอ้เจ้าเนี่ยรับความผิดหวังได้นะแต่เราอาจจะกังวลหรือวางตัวไม่ถูกหรืออึดไม่พอคือทำใจไม่ได้อย่างปีที่แล้วที่เพื่อนเริ่มเรียนเขาครับอันนั้นเป็นช่วงโควิดเนี่ยเราทำงาน work from home มาตอนนี้เราเริ่มขยับขยายคือออกข้างนอกได้บ้างหรือว่าเริ่ม
มีแค่ผม
work from home อยู่
คนนี้อยู่บ้านตลอด
อย่างนั้นแสดงว่าฝูงไม่มีการเปลี่ยนคำว่าฝูงไม่มีการเปลี่ยนคือถ้าสมมติว่าน้องหมาหลายๆตัวครับโดนซื้อมาช่วงโควิด
อืม
มันจะต้องเห็นว่าฝูงมันอยู่ครบตลอดแต่ตอนนี้เราก็ยังอยู่ครบตลอดถูกไหมก็ต้องแสดงว่าอย่างนั้นนะครับกลายเป็นว่าน้องหมาเขาแค่ลองดูว่า ฉันขอมากกว่านี้จะเป็นอะไรไหมไปแล้วหย่อน
ปล่อย ปล่อย
หย่อนหย่อน
ไม่เลยจะไม่ได้เลยว่าอันนี้คือมั่นใจว่าใส่ถูกคือจำแบบใส่ถูกถูกไหม
อันนี้ผิดเหรอครับ
ใช่
อันนี้คือผิดครับมันจะคลายตัวไม่ได้คือสายอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าสายมาข้างล่างปะถ้ามันไออ่ะแสดงว่าเวลาเราหย่อนอ่ะมันก็ไม่คลายตัวไงเดี๋ยวโทษนะ
เล่น
หันซ้ายหันซ้ายหันไว้อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม แล้วหันกลับมา ถ้าสงบก็เมื่อไหร่เมื่อนั้นแต่ถ้าไม่สงบเราก็จะยังไม่ทำอะไรกันนี่มันคิดหนักมากนะตามจะหลับแล้วนะแล้วเวลาที่ผมบอกเอาวางจับสายไว้แล้วก็หย่อนแล้วครับ
ไม่ดึงเข้าไป
ไม่เติม ขึ้นดึงลงไปดึงลงไปผมไม่แน่ใจว่าตอนที่เราเจอกันเนี่ยมันมีหางลงให้เราเห็นปะ
ดึงเข้าไป โอ้ลงตลอด
มีลงมีลงอันนี้ถ้าเดินครั้งแรกก็จะค่อยๆลง
ลงตลอดใช่ไหม อ่าฮะโอเคดึงแล้วหย่อนครับดึงแล้วหย่อนดึงต้องรีบหย่อนนะครับถามว่าทำไมต้องดึงรีบหย่อนให้เขารู้ก่อนว่าเงื่อนไขถ้าอยู่ถ้า standby อยู่ด้านซ้ายนั่งหมอบรถ defense สวยเนี่ยร่วมมือ 100เป๊ะเลยแสดงว่าภาพจำมีแต่คุณ
อืม
มี
ไม่ใช้กัน
มีเขาเดินได้ครับ
โอเค ยังน่ารัก
มอง มองกล้องด้วย
ผมลองเฉยๆนะลองทำให้เขารู้ว่ามีการป้องกันตัวไหมในเมื่อเราจัดท่านิดเดียวเนาะเฮ้ย ไม่วิ่งมาแล้ว ถามทำไมกระตุ้นสติอันเก่าสมภาพจำอ่ะสมัยตอนเราเจอกันอ่ะใส่คุณจะฝึกเข้มข้นมากมันเหมือนระลึกชาติอ่ะอ๋อมาแล้วเว้ยท่านี้เห็นนะน้องหมาบอกอ่ะ
<laughs>
ดึงแล้วก็หย่อนแต่เวลาที่คุณเอิร์ธดึงนะครับออกแรงแค่ 10% ถามว่าทำไมต้อง
อืม
10% ทำไมไม่ดึงพรวดเลยเพราะว่าเราต้องการให้เขาคิดครับว่าถ้าเขาลุกปุ๊บเราจะเตือนใช่เขาจะสะดุ้งกลายเป็นกลัวแทน
ลงไป
ให้คุณเอิร์ธกลับหลังหันนะครับแล้วเดินไปถึงที่อบตัวแล้วก็เดินกลับมาที่ เดินไปเลย ระหว่างเขาจะซ่าอะไรผมอะไม่ต้องซีเรียสไปใช่ปล่อยเขาบ้าไปคำว่าบ้าไปคือถ้ามันสนใจผมอะมันจะเอาอะคุณเอิร์ธมีหน้าที่ชี้นำมันประมาณว่าถ้าทำอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ไปหรอก
อย่างนี้นะผมดึงไว้นะ
ดึงเบาๆแต่ให้หย่อนแล้วก็เดินมาเรื่อยๆครับ keep walking ช้าๆ
พี่เอิร์ธเยี่ยมพี่เอิร์ธเยี่ยม
นั่งหมอบ low defense นะ แล้วเราจะสร้าง good attention กันก็คือเราจะชมเขาก่อนหนึ่งทีน้อยๆในประโยคเนี่ยนั่งหมอบ low defense เกาตัวเลียเท้าเลียเพศคือการเครียดเราเครียดในทางบวกเห็นไหมคอย
คอย
ขยับ กับ ชมเสียงสูง
เก่งมากเก่งมาก
คราวนี้อย่าเพิ่งจับตัวเอาแค่เสียงสูงก่อน กับ
เก่งมากเก่งมาก
เดี๋ยวใจเย็นคุณเอิร์ธก็รีบเดี๋ยว อันนี้เหมือนมันจะวางมวยมันจะหาเรื่อง
อุ้ย
เอาคุณเอิร์ธไปนั่งคุณนะ อันนี้นะดูสังเกตดีๆนะผมยังไม่ได้ดึงเชือกเลยนะผมแค่ดึงให้มันสั้นให้เขารู้สึกว่า attack ผมไม่ได้ใช่ไหมอันนี้ผมยังไม่ได้ดึงเชือกนะ อันเนี้ยผมจะบอกว่าจริงๆแล้วอะครับอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับวิธีเลี้ยงอะไรของเราเลยจริงๆแล้วเขาอาจจะมี moment เนี้ยแต่กำเนิด แต่พอมันถึงเวลาครับมันเหมือนแบบปะทุขึ้นมา
อืม อืม
นึกออกไหมคือไม่ได้บอกว่าเราเลี้ยงเป็นหรือไม่เป็นนะไม่เกี่ยวนะเพราะบางทีอ่ะคนไม่เลี้ยงหมาไม่ดูแลหมาเลยหมาแม่งดันโคตรดี
อืม
เราใส่ใจทุกเรื่องเราระวังทุกเรื่องดันเป็นอย่างนี้
อืมอืม
บอกเลยว่าเป็นบางทีเป็นที่นิสัย
อืม
และยิ่งถ้าเป็นหมาพันธุ์แท้นะบอกงี้นะแท้คือไม่ได้บิดไม่ได้บีดขึ้นมาเพื่อให้ลงสนามประกวดให้มันคิ้วๆอ่ะสัญชาตญาณมันยังเต็มอยู่อ่ะ
อืม
อันนี้ก็ชิวาว่าแท้เลยสิเนี่ย
ใช่ครับน่าจะมีความเป็นชื่อว่าเยอะอย่างคอกี้ไงยิ่งแท้ยิ่งสวยอะครับ
อืม
นิสัยยิ่งชอบเห่า
อืม
อืม
ตัวไหนที่คอกี้ที่ไม่เห่าแสดงว่าเริ่มบิดเบือนเป็น mutant ที่สวยขึ้นแต่แล้วก็นิสัยสัญชาตญาณในการไล่ต้อนหายอันนี้จะเห็นอะไรบ้างอ่ะสมมติตอนนี้จะเห็นอะไรบ้างเห็นว่าตอนแรกดุผมแทบตายใช่ปะผมไม่สนใจผมแค่ป้องกันตัวผมดูเฉยๆ response ยกหน้ามองหูลู่
เออ
ตากลม
เออ
เห็นไหม ภาพจำครับเขาพยายามข่มขู่ผมว่าเฮ้ยเอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอ สิ่งที่เรามีหน้าที่ทำก็คือบอกภาพจำว่าถ้าเป็นผมภาพจำเป็นอย่างนี้นะโลก แล้วถามว่าที่สิ่งที่เราต้องการคืออะไรสอนให้เขาเคยชินว่ายังยืนอยู่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ อยู่ๆก็หยุดอาละวาด
ว่ายังไม่เชื่อเดี๋ยวสักเดี๋ยวก็เห่าอีกชัวร์
โอ้ยนี่มัน
อ้าว
อันนี้โดดแตะนี่คือข่มนะแต่ข่มด้วยท่าน่ารัก
เอาเหรอคะ
อ๋อ
แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยดีกันแล้วอ้อนไม่ใช่
เออคิดเหมือนกันเลย
อ๋อนี่โดดแต่คม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ข่มแต่ว่าเลือกวิธีข่มให้มันเบาลงดูว่าผมยอมไหมถ้าสมมติจังหวะหนึ่งพูดถึงจังหวะหนึ่งจังหวะสองใช่ป่ะถ้าจังหวะหนึ่งเขาโดดหาผมจังหวะสองแล้วผมคุยปุ๊บเขาจะรู้สึกว่าอ๋อการข่มผมด้วยท่าน่ารักคือทำแบบนี้
รอด
เราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยอยู่คู่เอกได้แล้วจริงๆไม่ใช่
อ๋อรู้แล้วนี่แหละตอนที่ทำกับอาโกนี่แหละเออ
ต้องแก้ครับแต่ว่าถ้าเราพูดถึงระยะยาวอ่ะเราควรจะแก้ให้ถูกนี่จังหวะหนึ่งใช่ไหมจังหวะสองผมก็เดิน full U-turn ชี้นำเดินเบาๆ
เดินอีกเอ้าเดินด้วย
เนี่ยเดินเบาๆเลยสังเกตนะผมก็เดินเบาๆแต่ว่าผมแค่สนใจว่าผมชี้นำเขาได้ไหมผมพาเขาไปได้ไหม
เดินด้วยอ่ะเดินสวยอีกอ่ะ
เดินด้วยปุ๊บหยุดหยุดปุ๊บ เหมือนเดิมครับจังหวะ3รอน้องหมาตอบ4ดูว่าใครจะอึดกว่ากันใครจะ give up ก่อนส่วนมากเวลาเราฝึกหมาด้วยวิธีอย่างเงี้ยครับ behave เนี่ยส่วนมากเจ้าของจะ give up เพราะรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ผลหรือเปล่าวะมันรอนานไปแล้วนะแต่ถ้าเราเข้าใจจังหวะ1
อืม
2 3รอน้องหมาตอบ4มาถูกทางแน่ๆครับให้เขา give up เราอย่าใส่โหดอยู่ตอนที่ผมรับสายอะอยู่ๆก็แบบ ทำอะไรไม่ได้แล้วเหรอ นั่งหมอบรถ defense
อืม
เก่งมากคอย เก่งมากคอย
คันจริง
ไม่ เก่งมากเลยนี่เรนนี่คอย เก่งมากเลยนี่เวลาเราฝึกนี้ใช่ไหมครับสิ่งที่ผมสนใจคืออย่างที่บอกยกหน้ามอง
มองตลอดเลยอ่ะ
มอนิเตอร์ใช่ถ้าเขาผมสั่งคอยแล้วเขาทำหน้าแบบไม่ได้สนใจผมเงี้ยผมถือว่าเราโดนแค่50คอย เห็นไหมครับยกหน้ามอง เก่งมากเลยนี่เรนนี่คอย คอยไม่คอย ผมจะลองดูนะว่าถ้าเขามีโอกาสรู้ว่าผมไม่ถือสายจูงเนี่ยเขาจะมี action ยังไง เรนนี่คอย คอย คอย ไม่ นั่ง คอย คอยไม่ นั่ง นั่งลงลูกเก่งมากครับคอย คอย คอย ไม่ นั่ง เก่งมากลูกคอย คอย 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 ไม่ นั่งลงเรนนี่เก่งครับคอยไม่นั่งลง เก่งคอยไม่ นั่งลง นั่งลงครับ คอย คอย มาทีนี้มา คอยยกหน้ามองนะครับ เก่งมากคอยยกหน้ามองแล้วหูดูนะ เก่งมากคอย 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 และนี่มาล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 า good job แกดีกันละ เก่งมากครับเก่งมากครับเก่งมากครับ เห็นไหมดีกันเฉยเลยถามเกิดอะไรขึ้นขึ้นอยู่กับว่าเราอะครับใส่อะไรเข้าไปถ้าเราใส่ความอ่อนแอ
เลียใหญ่เลย
เออ
ให้ขนมเยอะๆอะเขาก็จะมองว่าผมอะมาแบบลูกน้องเนี่ยขึ้นเห็นว่าเล่นจนชอบผมเฉยเลยสุนัขเป็นสัตว์ฝูงครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแบบถ้าเราทำให้เขาเห็นภาพว่าเราแข็งแรงกว่า วิธีฝึกเนี่ยมันจะมีหลาย channel มากเลยครับแต่ว่าที่เราคุ้นเคยจริงๆก็คือการดุการฉกการกดอันนี้คือ
อืม อืมอืม
fear based
อืม
แต่ถ้าเรา fear based มากเกินไปเนี่ยเขาจะกลัวเป็นคนๆอย่างเช่นคุณเอิร์ธเขากลัวคุณเอิร์ธเขาไม่กลัวคุณนัทอย่างเงี้ยกลัวฉันเปล่าวะ
อืม อืม เออ
แล้วกลายเป็นว่าน้องหมาเรานิสัยเสียครับมันก็จะวัดกันเรื่อยๆแต่ถ้าเราใช้วิธีฝึกครับวิธีฝึกอย่างเงี้ยมันก็อาจจะดูแบบโอ้ยครูเอกมันสั่งน้อยมากเลยอะแต่จังหวะถ้าเราคมจังหวะเราชี้นำเขาได้ครับเขาจะเก่งมากนี่คืออย่างที่บอกครับว่าความการฝึกมันสำคัญอะ เพราะว่าการฝึกอะมันคือการภาพจำทำให้มันเกิดความเคยชิน
ได้นี่
อืม แล้วอย่างนี้ถ้าออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยทำไงครับ
เดนนี่
หมายถึงยังไงครับ
เดนนี่
เขาจะดีขึ้นใช่ไหมครับพอออกไปข้างนอก
ใช่เราต้องเก็บทุนก่อน
แต่เวลาเจอคนอื่นที่ไม่เคยเจออย่างครูเอกเลยอย่างเงี้ยแล้วไปเจอข้างนอกเดี๋ยวนั้นเลยคนเขาจะหยุดเห่าขึ้นมา
มันเป็นอะไรอะคัน
ถ้าเราฝึกนะ
คันหูมากคันมากเครียดมาก
หู
เดี๋ยว
ใส่คอล่าไปก็ได้เดี๋ยวเอาตัวนี้เราเบรกก่อน
ชมพู่เอ้ย
มาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มานั่ง นั่ง นั่งนั่งลูกนั่งครับ นั่งครับ
ลืมละลืมละ
ไม่ลืมไม่ลืมเขาเหมือนกับว่าเขามีความเคยชินอย่างนี้ครับนั่งลง
อืม ต้องฝึกบ่อยๆอ่ะ
ใช่ครับ
สงสัยอันนี้ต้องเช้าเย็นเลยอ่ะ
ให้มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่จ่าฝูงครับเพราะว่าอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าพอมันเจอเหตุการณ์ที่แบบมันคุ้นเคยแล้วกระตุ้นอ่ะอยู่ๆเมื่อกี้ขึ้นอกเลียหน้ากันอยู่ๆมาโกหกอีกแล้ว
มาใหม่เลยเอา เออมันเป็นอย่างเงี้ยผมงงตัวเนี้ยฮะ
ให้ทุกวันน่ะแล้วก็จังหวะที่เราต้องการจริงๆครับ ต้องเป็นจังหวะที่เขาทำดี จังหวะที่ทำดีคืออย่างเงี้ยสมมติอยู่กับผมเนี้ยแล้วเขาก็ไม่ได้เห่า
อืม
คุณเจ้าของต้องส่งสัญญาณให้เขาว่า
อืม
ชื่อ
ถูกต้อง
ใช่เก่งมาก
เดี๋ยวตอนนี้ต้องทำอะไรนะ
เดนนี่เก่งมาก
เจนนี่เก่งมาก
แต่ว่าต้องระวังนิดนึงครับคืออย่าทำตอนที่สวนที่เขาทำท่าดุผมหรือเห่าผม
อ่า
อืมอืมอืม
ต้องระวังต้องหา
เห็นไหม หูลู่แล้วไม่จ้อง action ละเหมือนใช้ชีวิตปกติเหมือนเขา test แล้วครับว่าเอ้ยอยู่กับผมสู้ไม่ได้
อืม
อยู่คุณเอิร์ธสู้ไม่ได้แต่ของเอิร์ธเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคุณเอิร์ธไม่ครบ
อืม อืม
step
อืม
ถูกไหมได้แค่เดินแล้วก็ด้านข้างแต่ของผมอะไปหมดละ
อืม
หมดแล้วทำไม่
ครบแล้วอืม
ใช่แม้กระทั่งปล่อยมือแล้วก็วิ่งเข้าหา
ได้
อืม ต้องทำแบบนั้นให้ได้
ใช่แต่จริงๆถ้าทำจริงๆคุณเอิร์ธทำแบบผมอะก็คือทำแค่เซตเดียวอะหมายถึงว่าเซตเดียวก็คือพอเลยนาทีเดียวใช่
ทำได้ปุ๊บจบอืม
ไม่ต้องวนแล้วก็วิธีเนี้ยมันไม่ใช่วิธีการทำซ้ำๆให้มันเก่ง
อืม
เราต้องการให้มันคิดก่อนปัญหาคือคิดแล้วก็ยอมเพราะนี่คือถ้ามันคิดได้ถูกทางยอมรับเรารอบแรกรอบเดียวคือสิ่งที่
อืม อืม อืม
perfect ที่สุดแต่ถ้าเราใช้วิธีสั่งครับนั่งคอยกดอย่างเงี้ยคุณต้องซ้อมบ่อยๆมันถึงจะเก่งแต่ว่าก็มีความไวนะเวลาผมขยับก็นิดนึงเนี่ยเลียนี่คือไม่ใช่ดีกันนะนี่คือข่มที่ท่านน่ารักนะครับผมไม่ได้
เดี๋ยวแต่พร้อมลุยต่อนะเนี่ย อ๋
มันอยาก
เรียกชื่อไง
อจะ
แต่มัน
เห็นป่ะเลียใหญ่เลย
ยอม
แต่ถ้ามันปกติรู้เฮ้ยเขาดีกันแล้ว <laughs> no สำหรับผมจะลงลึกกว่านั้นคือเขาอะรู้ว่าถ้าแบบเนี้ยผมไม่มีอาการต้านเขารู้ว่า
อยากเชิญ
อืม
เฮ้ยถ้าจะเข้าหาเนี่ยคือข่มอันเนี้ยคือข่มอย่างเงี้ยเขาคิดอยู่แบบ
แล้วเดี๋ยวใส่เลย
หัวหน้าลูกน้องหรือลูกน้องและหัวหน้า
อืม
ต่อให้หมากัดเจ้าของอ่ะผมก็ยังถือว่ามันรักเจ้าของนะแต่รักแบบหัวหน้ารักลูกน้องที่รู้สึกว่าหมามันวางแผนไว้แล้วว่าฝูงฉันอ่ะควรจะมีระบบอย่างนี้ห้ามเสียงดังห้ามโดนตัวฉันมันถึงกัด
อืม อืม
และถามว่าทำไมต้องสอนเพื่อให้มันชินกับบริบทที่มันสบายๆครับ
อืม
หมาจะเก่งก็ต่อเมื่อมันชินกับเหตุการณ์ที่เราวางแผนไว้ จริงๆมันน่ารักนะแต่ผมว่า
น่ารัก
น่าจะการเจอจากการที่คนรักและ spoil จนเต็ม
ใช่
พอเต็มปุ๊บมันผิดทางไปเลยครับ
อืม
เบาๆช้าๆ 10% เอาไปเลยเนี่ยได้นี่ไง
เก่งฉลาด
โอเคกลับมาเลยกลับมาเลย กลับมาครับกลับมาเบาๆนะ 10% นะหยุดอยู่ที่เริ่มนะครับ น้องหมาอยู่ซ้ายอีกนิดนึงดึงเข้ามาเรียกชื่อชมแล้วจับตัวเก่งมาก
เก่งมากเก่งมาก
จบแล้วนี่คือเช้าเย็น อย่างเงี้ยคุณนัทเอาออกเลยครับ
เก่ง
ถือว่าจบแล้ว
อืม
อาทิตย์แรกเนี่ยแค่นี้เลย แล้วถามว่าถอดออกแล้วถ้ามดน้องหมารับตามไม่ทัน มันจะต้องเดินหนี
อืม
อันนี้จะเห็นว่ามันโดนป้วนเปี้ยนอย่างคุณนัทอยู่
อืม
เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมมันดันชอบ
อืม
ถามว่าทำไมชอบอย่างที่บอกครับสุนัขเป็นสัตว์ฝูงถ้าเราใช้วิธีฝึกแบบคนกับหมานะแต่อยู่ในภาพที่น้องหมาเข้าใจ
อืม
อืม
คุโม
มันจะเก่งเห็นไหม response
นะ
ให้ดูก่อนว่าถ้าเป็นคนแปลกหน้าที่เขาไม่รู้จักเลยแต่เขาจะมีอาการยังไงแต่ว่าอ่อนอยู่แต่มีจังหวะแบบลองของ
อยากมาเพราะว่าแม่อยู่ตรงนี้
ขากลับมาใช่ คอย
ค่ะ
response ยกหน้ามองอันนี้แสดงว่าดี เก่งมากคอย เนี่ยเห็นไหมมองเก่งมากคอยเห็นหูนะ
โฟกัสดีกว่านี้เยอะเลย
นี่ไงเห็นไหม เก่งมากคอย คอย เก่งมากคอย เก่งมากคอย เก่งมากคอยหูอยู่ข้างคอแล้ว เก่งมากคอย คอย ไม่คอย คอย มูมูมา มูมูมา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 เร็ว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 มูมามาเร็ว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 เรียกชื่อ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  เรียกชื่อก่อน
คุโม คุโม
ถามต่างกันตรงไหนแสดงว่าลึกๆฉันแม่งเอาฟางอะ
ค่ะ
อ่า
นี่คือลึกๆแต่ตอนนี้เราอาจจะไม่เห็นอะไรเยอะเพราะว่าตอนนี้เขาก็4 มา 5เดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ยถ้าคุณไม่ฝึกนะขวบหนึ่งคุณมันกว่านี้อีก
ค่ะ
มันคือนิสัยมันจะออกมา มันหนีเลยแสดงว่าจริงๆเนี่ยมันแค่เป็นอัลฟาที่แบบสุภาพครับจบไปอีกหนึ่งบ้านนะครับก็ตามที่เคยเห็นนะครับก็น้องชิวาว่าเนี่ยมีอาการคลาดเคลื่อนสูงมากแล้วก็มีอาการโดน
หาย
spoil มาเยอะนะครับจนกระทั่งมีท่าทีที่จะข่มที่จะกัดนะครับแล้วถ้าสมมุติว่าเรายิ่ง force เขานะครับโดยถ้าเราไม่สอนเนี่ยจะเห็นว่าน้องหมานี่ดุมากนะครับมันทิศทางถามว่าถ้าเขากลัวเนี่ยเขาก็หยุดนะครับแต่ในระยะยาวเนี่ยการเจอคนอื่นเนี่ยจะน้อยลงเขาจะปรับตัวได้ยากขึ้นนะครับเราเลยใช้วิธีการสอนแทนนะครับส่วนน้องพุดเดิ้ลเนี่ยน่ารักเลยซึ่งเจ้าของก็ทำได้ดีครับเดี๋ยวยังไงเราก็ให้กำลังใจเจ้าของกันนะครับว่าน้องหมาจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับวันนี้แค่นี้แหละครับไปละบ๊ายบาย